ก็ ไปอยู่ไต้หวัน
อืมอ่าใช่
สิบกว่าวัน
ค่ะ
ที่นั่นเขาก็ชวนไป ทำ บ้านก้อนฟาง
อืม
แต่ปรากฏว่า ฟางไม่มี <laughs> ฟางไม่มี
อ่า
จะทำยังไงอ่ะ ก็มีคอสมีคนมาแล้ว ก็เลย
เปลี่ยน
ดูว่ารอบๆเรามีอะไรบ้าง ปรากฏว่าเขามีกระสอบกาแฟ
อ่าโอเค
กระสอบเมล็ดกาแฟว่าในไต้หวันเนี่ย บริษัทกาแฟยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาจะนำเข้ากาแฟจากอเมริกาใต้ จากอาร์เจนตินาจากโบลิเวียจากอะไรทำนองเนี่ย ทีนี้กระสอบมันเป็นกระสอบป่าน ทีนี้เขา วันหนึ่งก็หลายพันกระสอบ 4,000 5,000 กระสอบต่อวันที่จะต้องทิ้ง นั่นคือขยะ เราก็เลยได้เอากระสอบนี่แหละมาทำเป็นบ้าน อันนั้นก็เป็น
ใส่อะไรใส่ดิน
ไม่ใส่อะไรเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอากระสอบวางทับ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 กันไปเรื่อยๆ แล้วก็มัดติดกันเลยก็เป็นกำแพงกระสอบขึ้นไปเลยอ่ะ
ฮะ โอ้โหเยอะถึงขนาดนั้น
โอ้มันเยอะมากแต่
ที่จะทำทั้งผนังได้เนี่ยนะ
ใช่ แต่ว่ามันดีมากเพราะว่า เวลามัดติดกันแล้วมันแน่นมาก
เหรอ
แข็งแรงมาก
เอ๊ะทำจากอะไรนะเมื่อกี้ที่โจบอกว่า
กระสอบป่าน hemp
อ๋อ hemp
bag hemp
โอเค very valuable
ใช่ เพราะว่าไต้หวันเนี่ยแผ่นดินไหวเยอะ
<laughs>
แล้วก็ไต้ฝุ่นเยอะ
อ่า อ่าฮะ
การเอากระสอบมาวางสลับทับกันทับกันทับกันแล้วก็มัดติดกันเป็นชั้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 นขึ้นไปเนี่ย
อืม
มันยืดหยุ่นมากแล้วก็แข็งแรงมาก
อืมอืม
แผ่นดินไหวเนี่ย โอกาสพังน้อยมาก
อืมอืม
เพราะมันยืดหยุ่นไง
ค่ะค่ะ
แล้วก็ถ้ามันพังนะโอกาสตายก็น้อยมาก
ค่ะ
เพราะกระสอบมันไม่หนักเหมือน
อืมใช่ซีเมนต์อืมใช่
ซีเมนต์ไงไม่เหมือนไม้ ฉะนั้นโอกาสตายก็น้อย
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยเหมาะกับไต้หวันมาก
อืม อืม
ที่จะทำบ้าน กระสอบป่าน แต่บ้านเราไม่มี
น่าสนใจ ใช่ใช่
บ้านเรากระสอบเก่าๆเนี่ยเราก็ขายแพงอยู่นะ
อืม
ใบละ5 บาท8 บาทต่อใบ
อืม
ฉะนั้นถ้าเราต้องใช้สักหมื่นสองหมื่นใบเนี่ยก็ถือว่าเยอะทีเดียว
นั่นน่ะสิ
อ่า
ใช่แต่ก็ที่
อืม
เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้าง
อืม
บ้านจากวัตถุธรรมชาติหรือว่าใช้
อืม อืม
สิ่งของที่ถูกทิ้งไปอ่ะอย่าง
อืม อืม
อะไร Earthship อะไรก็ด้วยใช่ไหมที่ทาวส์อ่ะ
อืมใช่ อืมใช่
เขาก็
อืม
พูดอย่างนี้ว่าจริงๆเราควรจะเน้นใช้วัตถุที่ของพื้นที่ใช่
ใช่ ของที่มี รอบๆตัวเรามีอะไรใช้อันนั้นทำตัวให้เหมือนนก
ดูใช่ไหม ใช่ใช่
นกอยู่ที่ไหนเนี่ยมันเอาอะไรมาทำเป็นรังที่สวยงามได้หมดเลย
บางทีเศษพลาสติกด้วยอะ
ใช่ใช่มันก็ยังเอามาทำเป็นรังได้แต่คนเนี่ยเรา
ใช่ไหม เออ
เรารู้สึกว่าถ้าไม่มีเงินทำบ้านไม่ได้อันนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
อืม
หลังจากนั้น
ก็พี่โจนเนี่ยเริ่มต้นชีวิตที่มาเป็นเซเลบริตี้เนี่ย <laughs> คือสร้างบ้านดิน
เป็นขี้เล็บ
นะคะถ้าเกิดนะ สร้างบ้านดินก็ดังดังเรื่องสร้างบ้านดินนี่แหละเพราะฉะนั้นเรื่องการสร้าง
อ่า อ่า อ่า
บ้าน natural home อะไรต่างๆก็เนี่ย
อ่า อ่า
ดั้งเดิมดั้งเดิมไป
จากนั้นก็ไปมาเลกลับมาได้3-4
อ่า
วันก็ไปมาเลต่อที่มาเลก็จะมีเวิร์กช็อปเรื่อง
อืม
ทำเครื่องกรองน้ำ
อ่าค่ะ
เพราะว่ากลุ่มที่มาเลเนี่ยเขาก็ ไปไปมามากับพันๆค่อนข้างบ่อย
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลย อยากจะไปส่งเสริมไปช่วยเหลือเขา
ค่ะ
ก็ ปีที่แล้วก็ไปทำเวิร์กช็อปทำบ้านทำอาคารเก็บเมล็ดพันธุ์ให้เขาเป็นบ้านดิน แล้วก็ปีนี้ก็เลยไป ทำ เครื่องกรองน้ำ เพราะว่าการที่เราซื้อน้ำดื่มเนี่ย มัน เป็นอะไรที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น เพราะว่าเราดื่มน้ำเยอะมากแล้วก็การซื้อน้ำดื่ม มันต้องใช้ขวด
อืม
ขวดเยอะมาก
อืม
ทุกครั้งที่ดื่มต้องใช้หนึ่งขวดอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้ถ้าเราทำเครื่องกรองน้ำเองเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องมีขวดพลาสติกทุกครั้งที่เราดื่ม
ใช่
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนในมาเลเขาก็สนใจมาก
อืม
ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่กี่คนที่มาแต่30กว่าคนเลยนะ
อืม
อันนี้ก็ดีแล้วก็ทำคุยเรื่องเมล็ดพันธุ์แล้วก็เรื่อง เครื่องกรองน้ำที่มาเล
ค่ะ อืม
ที่นั่นก็3 วัน4 วันเราก็ทำเครื่องกรองน้ำเสร็จแล้วก็กลับมา
อ๋อ ดีมากเลยเนี่ยพี่จอนก็เหมือนกับว่าไปเผยแพร่ความรู้ให้กับ
อืม
ผู้คนทั่วโลกแล้วตอนนี้แบบว่าไปทั่วโลกเลยเอ๊ะในการ
เออ อืม
เดินทางไปทำโน่นทำนี่มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจอยากมา แชร์กันหน่อยไหมแบบว่าประเทศไหนเขาทำอะไรน่าสนใจกันที่พี่โจนไปได้ ประสบการณ์เห็นอะไรที่แบบว่าแหมอยากจะให้คนได้เห็นได้รู้ตรงนี้มากเลยเนี่ยมันน่าสนใจมากแล้วก็เป็นอะไรที่แบบ
อ่า อ่า
อยากจะให้คนหลายๆคนรู้แล้วก็อาจจะเอาไปทำปฏิบัติอะไรสักอย่าง
จริงๆแล้ว ในเรื่องของ การใช้ชีวิตแบบทางเลือกเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะก้าวหน้ากว่าทุกประเทศ
อืม ยินป่ะ
นะ <laughs> ก้าวหน้ากว่าทุกประเทศเลย
โอ้ ค่ะ
อย่าง พูดง่ายๆอย่างเกษตรอินทรีย์เนี่ย
ค่ะ
ในเอเชียหรือในโลกใบเนี้ยผมรู้สึกว่ายังไม่มีที่ไหนที่จะพัฒนาไปได้ไกลเหมือนประเทศไทย
อืม
เพราะประเทศไทยมีกลุ่มเกษตรอินทรีย์เยอะมาก
อืม
แล้วก็หลายๆกลุ่มก็พัฒนาเทคนิคได้อย่างน่าทึ่งมาก
ค่ะ
เขาสามารถที่จะผลิต ข้าวผลิตอาหารเนี่ย
เนี่ยโปรโมทประเทศไทยเนี่ย
ได้มากมายจริงๆ ก็คิดดูว่าแค่การทำจุลินทรีย์เนี่ยมีประเทศไหนมี
อืมตัวแทน ประเทศไทยมากเลยนะเนี่ยอืม
ผมยังไม่เห็นประเทศไหนมีจุลินทรีย์มากเท่ากับเมืองไทยไง
อืม
จุลินทรีย์จาวปวกจุลินทรีย์ลกหมูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์จาก ใบนั่นใบนี่
อ๋อไอ EM เนี่ยใช่อ๋อ EM อ่ะฮะ
EM เนี่ย มันเยอะมาก
อันนี้คือแก้วก็ไปเรียนมาตอนที่ไปมาบเอื้องอะไรเนี่ยอันนี้นี่ยูนิคสำหรับเมืองไทยเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อ
มันจริงๆแล้วมันเริ่มจากญี่ปุ่นนะ
โอเค
จากญี่ปุ่น แล้วก็มาในเมืองไทยแต่ว่ามันไม่เป็นที่นิยมมากในตอนแรกเพราะมีการผูกขาด
อืม อืมอืม
ต่อมาก็จะมีการเชิญอาจารย์จากเกาหลีมาสอน
อืม
ดรโชจากเกาหลีมาสอน หลังจากนั้นแกก็มาสอนให้เก็บจุลินทรีย์พื้นถิ่น หลังจากนั้นมันก็บูมปืดไปเลยคนไทยนี่มัน น่าทึ่งใช่
Innovative innovative
ใช่เพราะว่าเข้ามาสอนให้เก็บจุลินทรีย์ในป่าอยู่ๆคนไทยก็ไม่เก็บแล้ว เพราะว่าจุลินทรีย์มีอยู่ทุกที่แล้วก็หมักเลย
นะคะ
แล้วก็เอาอะไรก็ตามมาหมักสิ่งที่เขาไม่เคยหมักเรามาหมักหมดเลย เนี่ยเราเอา
เอ๊ะแต่การหมักนี่คนไทยเรามันอยู่ในวัฒนธรรมเราอยู่แล้วนะในระดับหนึ่งใช่ไหมก็อย่างปลาร้าก็หมักหมักนั่นหมักนี่ใช่ไหม
ใช่คนไทยก็ชอบหมัก ใช่ใช่
หมักเหล้าหมักอะไรก็ไม่รู้
ส้มผัก ส้มผัก หมักเหล้าอะไรทำนองเนี้ย
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าองค์ความรู้มันก็มีอยู่ในระดับหนึ่งแล้วอ่ะก็แค่แบบว่ามาปรับนิดนึง
อืม ใช่ ใช่ ก็คือแต่ก่อนเราก็มีหมักเยอะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจุลินทรีย์ในที่ช่วยในการหมักเนี่ยมันมีประโยชน์ในการ ทำการเกษตรมากขนาดนี้พอเรารู้ปุ๊บเนี่ยเราก็เล่นมันเต็มที่เลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่โอ้
ฉะนั้นประเทศไทยก็เลย ไปที่ไหนเนี่ย
ค่ะ
เราไปสอนเรื่องจุลินทรีย์เนี่ยคนก็จะฮือฮากันมากนะ
อืม
อย่างที่อินเดียที่ศรีลังกาเงี้ยเราไปพูดเรื่องจุลินทรีย์เนี่ยอู้ตาโตกันเลยจดสูตรกันเพียบเลยอ่ะ
อืมอืม
หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ทำทุกวันนี้ก็เลยหลายคนก็ตั้งบริษัททำจุลินทรีย์ทำอะไรขายกันอันนั้นเราไปเมื่อ10
อืม
กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ทุกวันนี้เขาก็ เริ่มทำกันเยอะมาก
อืม
ดังนั้น เรื่อง
นี่ไปมาทั่วโลกแล้วนะยังแบบ
<laughs>
เมืองไทยดีที่สุดละ
อ่า <laughs> มันมีโอกาสมากไงเพราะว่าอย่างมาเลเนี่ยการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยไม่ได้รับการส่งเสริมจากรัฐบาลนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เพราะถือว่า ผลผลิตมันน้อย
ค่ะ
ไม่ทำให้เศรษฐกิจโต
อืม
ฉะนั้นคนทำเกษตรอินทรีย์จะถูกกีดกัน
อืม
ดังนั้นคนที่ทำเกษตรอินทรีย์ในมาเลนี่จึงน้อยมาก
อืม
แล้วก็ รัฐบาลก็จะส่งเสริมให้ใช้ ปุ๋ยเคมี
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเพิ่มผลผลิตได้เยอะได้เร็ว แล้วก็เขาก็เน้นปาล์มทุกที่เขาจะปลูกปาล์ม
อืม
เขาก็จะไม่เน้นความหลากหลายเหมือนพวกเรา
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาคนมาเลมาคอร์สของพวกเราเนี่ยมาดูงานมาคอร์สต่างๆเนี่ยเขาจึงตื่นเต้นมาก ดีใจที่ได้เห็นอะไรที่ว้าวเลยอ่ะ
อ๋อ โอเค
คนสิงคโปร์นี่ยิ่งหนักเพราะไม่มีที่ใช่ไหมเขาก็อยากจะทำอย่างนี้เยอะเขาก็มาเยอะนะ
ใช่ไม่ใช่ ค่ะ
ช่วงหลังๆมาเนี่ยสิงคโปร์มาเยอะมาก
อืม
เพราะว่าส่วนมากแล้วเขาก็ตั้งใจที่จะ ไปอยู่ประเทศอื่น เพราะว่าสิงคโปร์เนี่ย
ไม่มีที่แล้วเหรอ
มันไม่มีที่แล้วก็วิถีชีวิตมันบีบคั้นมากเกิน
อืม
เขารู้สึกเครียดมาก
อึดอัดหรือ
อึดอัดมาก ทำงานเยอะ
อืม
ได้เงินเยอะจริง เงินเยอะจริงแต่ต้องอยู่ในซอกหลืบเล็กๆไปไหนก็ลำบากทำอะไรก็ลำบาก
ใช่ อืม
กินก็กินอะไรก็ไม่รู้
อืม
อันเนี้ยคือ ถึงแม้จะมีเงินเยอะแต่เขาก็โหยหา อะไรที่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
เป็นความโล่งเขาต้องการพื้นที่
อืม
ต้องการอิสรภาพที่จะได้พัก ได้เล่นได้
อืม
หัวเราะได้นั่นได้เนี่ยคนสิงคโปร์ก็เลยมาซื้อที่เมืองไทยเยอะ
โอเค
ในเขมรในลาวเยอะมากเยอะมาก
อืม โอเค